สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีอีสานร่วมใจคนไทยบ่ถิ่มกันครับรับชมทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ทีวีอีสานครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ชมทาง Facebook Fanpage เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานพร้อมกับเพจ เอ็น บี ที อุบลครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือโทรศัพท์มาเว้ามาจากันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้า ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า เจ็ด หก เก้า ครับทุกปัญหามีทางออกในช่วงนี้ครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นครับที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดต้องกลับมาอยู่บ้านมาอยู่ภูมิลำเนาครับมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจในตอนนี้ครับเป็นโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตรในพื้นที่ครับโครงการนี้น่าสนใจมากครับมื้อนี้ที่เห็นอยู่มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นการประกอบอาชีพในพื้นที่การต่อยอดจากธุรกิจของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายโครงการนี้จะเป็นจังไดครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นท่านณัฐพลแป้นนอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดรายการด้วยสินค้าที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นแค่ตัวอย่างเป็นแค่น้ำจิ้มครับท่านก่อนอื่นโครงการเนี่ยครับโครงการนำลูกหลานกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตรเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับต้องขอย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าในปัจจุบันนี้ ภาคการเกษตรเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของ แรงงาน
ครับ
นะครับซึ่งเป็น แรงงานที่ผู้สูงอายุ นะครับปัจจุบันนี้สมาชิกของสหกรณ์เองก็เป็นผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของผู้สูงอายุเองเนี่ยในการประกอบ อาชีพที่เขาทำนาทำสวนทำไร่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็จะผลิตแต่ในเรื่องเดิมๆทำตามที่เคยทำมานะครับในส่วนของ
อื ม
ประเด็นเหล่านี้นะครับ
เคยปลูกอ้อยก็ปลูกอ้อยเคยเคยปลูกมันสำปะหลังก็ปลูกมันสำปะหลังไปเรื่อยๆจนคุณพ่อคุณแม่บางคนไม่มีแรงทำแล้ว
ใช่ ใช่ นะครับ ใช่
ครับ
อย่างอย่างปลูกข้าวเนี่ยนะครับก็จะทำ นาก็ในการดูแลรักษาในการเพิ่มผลผลิตในการลดต้นทุนอะไรเหล่าเหล่านี้
ครับ
ท่านผู้สูงอายุก็จะมีความรู้ในเรื่องเหล่านี้น้อยนะครับ
ครับ
ในโครงการของ นำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านเนี่ยนะครับเป็นความคิดของท่าน
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับของท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับก็ได้คิดว่าในส่วนของ ปัญหาที่ทาง ภาคสหกรณ์หรือภาคการเกษตรของเราเนี่ยที่ประสบปัญหาอยู่นี่ก็เลยคิดว่าอยากจะให้ ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นเนี่ยกลับมาบ้านของตัวเองซึ่ง ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า กินอิ่มนอนอุ่นหนุนตักแม่
โอ้
นะครับก็กินอิ่มหมายถึงว่าในส่วนที่เขาไป รับจ้างในต่างจังหวัดเนี่ยรายได้ก็อาจจะสูงครับเงินเดือนเดือนหนึ่งอาจจะ สองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาก็สูงเหมือนกัน
และที่สำคัญไม่ได้หนุนตักแม่
ไม่ได้หนุนตักแม่ครับ
ครับ
ก็โครงการนี้ก็เลย เปิดโครงการขึ้นแล้วก็ต้องการให้ ลูกหลานเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะทำมากลับมาทำการเกษตรที่บ้านครับ
อ๋อและที่สำคัญก็คือเป้าหมายหลักๆอยากให้ลูกหลานที่เป็นกำลังสำคัญบางคนเป็นวัยรุ่นความคิดใหม่สมัยใหม่การต่อยอดการเรียนรู้เทคนิคการผสมผสานต่อยอดการเกษตรให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นต่อยอดการค้าการขายออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ครับ ถูกครับ ถูกครับ
แปรรูปต่างๆนานาให้เห็นอยู่นะตอนนี้นี่คือวัยรุ่น คือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทำดีอยู่แล้วแหละแต่ท่านเหนื่อยแล้ว
ใช่ครับ เออ ใช่ครับ
ให้ท่านพักดีกว่า
ครับใช่ครับ
ยิ่งการประสบปัญหาในตอนนี้คือโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างบางคนต้องกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
นี่คือที่มาของโครงการนี้
ใช่ครับใช่ ทีนี้ในส่วนของที่เอ่อเอ่อ ลูกหลานเกษตรกรกลับมามาเพื่อทำทำการผลิตที่บ้านเนี่ยนะครับบางคนเขาก็จะมีที่ดินอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับบางคนก็ไม่มีนี่ก็ต้องไป เอ่อมีถ้าถ้าไปเช่าก็ก็ก็จะมีส่วนหนึ่งแต่มีน้อยนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่เขามีไว้สำหรับการผลิตอยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมาทำการผลิตของเขาเนี่ยให้ได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็เพิ่มมูลค่าในในส่วนตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
คือวัยรุ่นเขาจะมีความรู้มีแนวทาง
ใช่ครับ
บางคนมีพื้นที่แค่หนึ่งไร่แค่นั้นแหละ
ครับ
ก็ปลูกทุกอย่างทำทุกอย่างหรือเลี้ยงทุกอย่างในพื้นที่หนึ่งไร่เขามีความคิดไอเดียที่ทันสมัย
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ครับด้วยการที่ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับก็เริ่มให้คนที่มาสมัครเข้าร่วมโครงการถามต่อเลยครับคนที่จะเข้ามาสมัครเข้าร่วมโครงการ เป็นใครสมัครยังไงครับ
ในผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ช่วงแรกนะครับเมื่อเราเปิดโครงการเมื่อปีหกสามนะครับโครงการนี้กำหนดไว้
ครับ
สามปีก็สิ้นสุดในปีหกห้า
ครับ ครับ
นะครับ เปิดโครงการครั้งแรกเนี่ย ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็ คาดหวังไว้แค่ ไม่เกินห้าร้อย ห้าร้อยรายนะครับแต่ว่าในส่วนของ
ครับ
พอทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดให้สมัครทางออนไลน์เนี่ยนะครับมีผู้สนใจเป็นจำนวนมาก
อืม
นะครับ
ได้ยินมาว่าตอนแรกแค่ห้าร้อย
ใช่เป้าหมายเราแค่ห้าร้อยแต่ว่ามีคนมาสมัครถึง
ครับ
เจ็ดพัน คน
โอ้โห
นะครับ เจ็ดพัน คน ก็ใน เจ็ดพัน คนเนี่ยทีแรกเนี่ยนะครับก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็จะทำการคิกออฟโครงการเพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบนะครับว่าว่าโครงการของเราเริ่มแล้วแต่พอดีในปลายปลายปีหกสามนะครับก็มาเจอภาวะโควิดนะครับก็เลย
ครับ
ไม่ได้ทำนะครับ
อืม
ในส่วนตรงนั้นก็ให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองเนี่ยเป็นคนที่จะประสานในพื้นที่นะครับในปีที่สองเนี่ยเราก็ได้มาสแกนนะครับมาสแกนพื้นที่ ในในในผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับปัจจุบันนี่เหลืออยู่ประมาณสัก ที่ทำจริงๆแล้วก็เป็นผลผลิตจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าราย
ครับ
นะครับคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการก็ไม่มีอะไรมากครับมี ประการแรกก็คือเป็นลูกหลานของสมาชิกของสหกรณ์ ก็กว้างอยู่นะครับเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยก็กว้างนะครับแล้วก็ อายุ บรรลุนิติภาวะและไม่เกินห้าสิบปี นะครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่เป็นอะไรพวกนั้นก็เป็นลักษณะทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเน้นเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วก็อายุไม่เกินห้าสิบปี
อืม ครับ หลักๆก็คือต้องเป็นลูกหลานของสมาชิกสหกรณ์อยู่แล้ว
ในส่วนตรงนี้ก็จะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นสมาชิกสหกรณ์เราก็สมัครได้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เสียค่าสมัครไหมครับ
ไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสีย
ฟรีแต่เงื่อนไขลึกลงไปกว่านั้นคือก็จะมีเงื่อนไขในการไปสมัครเอกสารการประกอบ
<laughs> ฟรีครับ
ก็ต้องมีบ้าง
ก็มีบัตรประชาชนมีอะไรธรรมดานะครับทะเบียนบ้านนะครับนะก็ก็ยื่นสมัครยื่นสมัครได้เลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ตรงตรงนี้จากที่เหลืออยู่ สามพัน กว่ารายเนี่ยในจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยมีผู้สมัครอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแปดรายนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายนะครับซึ่ง
ครับ
ในหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายเนี่ยในปีที่ผ่านมา ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ได้ลงไปประสานงานนะครับไปประสานงานไปพูดคุยไปเยี่ยม น้องๆที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับว่า ทำผลิตอะไรอยู่นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะให้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดช่วยประชาสัมพันธ์
อื
ได้บ้างนะครับ
ม ครับ ก็คือณตอนนี้ของขอนแก่นเรามีสมาชิกที่สมัครเข้ามา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย คุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมต้องสมัคร สมัครเพื่ออะไร สมัครเพื่อที่จะเป็นการขอกู้ยืมเงิน จากสำนักงานสหกรณ์ นำไปต่อยอด การเกษตร พืชผลทางการเกษตร คือต้องเกี่ยวกับการเกษตรเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในพื้นที่ เห็นภาพแล้วทีนี้อยากจะถามครับท่าน เอาตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมครับ ที่เห็นอยู่ณตอนนี้ด้วยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การกู้ยืมเงินการเป็นสมาชิกจะได้อะไร ตัวอย่างที่เอามาโชว์วันนี้มีหลายอย่าง ทั้ง อ่ะ ตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็คือเป็นมันม่วง มันข้าวเกลียบมันม่วง ไปก่อนหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะพูดคุยเรื่องของราคา อันที่สอง กล้วยเบรกแตก อันที่สามครับ เอานี้ก่อน น้ำผึ้งมะนาว และก็อันที่สี่ที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้ อันนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะคืออะไร เป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยที่ทำมาจากโครงสร้างของปู ร่างของปูกระดองปู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะเราเอามันไปทานแล้ว เราเอามันเอาอะไรไปทานเรียบร้อยแล้วเหลือเป็นซากของปู เอามาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยจากปู นี่คือตัวอย่างที่สมาชิกหรือว่าลูกหลานที่กลับมาอยู่บ้านแล้วมาสานต่อในโครงการกินอิ่มนอนอุ่นหนุนตักแม่ที่เห็นอยู่ตรงนี้
ครับ ผมขอย้อนไปก่อนที่จะ
มาถึงตรงนี้
มาถึงในเรื่องของที่จะรับทุนเข้าไปนะครับ
ครับ
ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายเนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์สหกรณ์ในพื้นที่ แล้วก็หน่วยงานของกระทรวงเกษตรเองที่เป็นผู้รับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดประมงจังหวัดเหล่านี้ก็จะเป็นหน่วยงานภาคีที่มาให้ความรู้น้องๆทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายนะครับถ้ายังเขาต้องการอย่างเช่นอยากจะเลี้ยงวัวนะครับเราก็มีสำนักงานปศุสัตว์ดูแลนะครับรวมทั้งในเรื่องการใช้เครื่องจักรเครื่องกลนะครับเราก็ร่วมมือกับทางบริษัทไม่ว่าจะเป็นทางคูบูต้า
ครับ อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อีกหลายๆบริษัทที่เข้าที่เข้ามาร่วมพร้อมที่จะให้ข้อมูลน้องๆที่เขาเข้ามาร่วมโครงการนะครับ ทีนี้ในส่วนของถ้าในใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับเราก็เชิญชวนนะครับให้ไปสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ ใน ยี่สิบหกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับก็จะมีน้องๆทั้งหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายเนี่ยกระจายอยู่ใน เกือบทุกอำเภอนะครับก็อำเภอละสามคนห้าคนนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่แต่แต่ละอำเภอที่รับผิดชอบสหกรณ์ก็จะ ในส่วนหนึ่งที่ สามารถช่วยดูแลได้สหกรณ์เขาก็สนับสนุนให้เขาถึงเข้าถึงแหล่งเงินทุนของสหกรณ์ได้ นะครับเพื่อที่จะเอาไปลงทุนนะครับ
อืม ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรา มีเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์นะครับให้ไปลงทุนทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ
ครับ
ให้รายละ เจ็ดหมื่น นะครับรายละ
โอ้
เจ็ดหมื่น นะครับก็
ครับ
ก็เอาไป ทำธุรกิจซึ่ง น้องๆทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปดรายเนี่ยที่ทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยที่เห็นผลแล้วเนี่ยนะครับยี่สิบเอ็ดราย นะครับยี่สิบเอ็ดรายในส่วนที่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 ดำเนินการทำแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ออกสู่สู่สายตาพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้คือในส่วนของ เอ่อเราคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามี เขามีความคิดเขามีแนวการตลาดซึ่งทุกวันนี้เขาสามารถหาได้จากไม่ว่าจะเป็น YouTube อะไรที่ที่เครื่องมือสื่อสารที่เขาสามารถหาความรู้ได้เนี่ยแล้วเขาก็เอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาจน ตอนนี้ของ เฉพาะในส่วนยี่สิบเอ็ดรายเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงสัตว์ปลูกผักอะไรต่างๆพวกเหล่านี้เวลาขายเนี่ยเขา เขาขายทางออนไลน์กันแล้ว
ครับ
นี่นะครับเขามีความรู้ที่จะไปขายกันฝั่งทางนี้นะครับก็ก็ก็ช่วยให้เขาได้มีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของ
ครับ ครับ
เอ่อเงินที่กู้ไปเนี่ยนะครับเขาไปทำเป็นเกษตรผสมผสานซึ่งปลูกหลายๆชนิดที่อยู่ในพื้นที่เขานะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูที่อยู่ในพื้นที่เขามีรายได้ ทุกวัน
ครับ
นะครับเขามีรายได้ทุกวันจาก ที่น้องๆของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดด้วยตัวผมเองด้วยเนี่ยลงไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ไปเห็นกิจกรรมที่อยู่ในพื้นที่นะครับไปเห็นกิจกรรมอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คิดว่าหลายๆหลายๆแปลงที่ที่สามารถ จะส่งเสริมให้เป็นผลิตภัณฑ์ของ จังหวัดขอนแก่นเราได้ได้ด้วยนะครับนะครับ
โอ้
นะครับ
เยี่ยม เพราะว่าจากโดยปกติแล้วนี่คือเป้าหมายที่มาตอนนี้สมาชิกที่เข้ามาร่วมโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด
ครับผม
มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนที่เห็นภาพชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ครับ
อีก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นี้เดี๋ยวจะตามมา
ทยอยตามมาครับ
จากเป็นรูปเป็นร่างปุ๊บ เราก็จะผลักดันให้เป็น สินค้าที่เด่นของจังหวัดอีกในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
โดยการบริหารเงินที่เราได้ไปนี่แหละ เจ็ดหมื่นบาทนี่แหละ
เออ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนรุ่นใหม่อย่างที่บอกนะครับเป็นคนรุ่นใหม่พอเขากลับมาทำงานที่บ้านเนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็พยายามที่จะสร้างอาชีพถึงแม้จะเป็นรายได้แค่ไม่ใช่ สี่หมื่น ห้าหมื่น เหมือนที่เราเขาไปรับจ้างนะครับแต่รายได้เขาได้ทุกวันวันละสามร้อย ห้าร้อยเงี้ยถ้าอยู่บ้านมันก็เป็นความภูมิใจของของเขาเองนะครับนะก็เป็น
ครับ
ได้อยู่กับครอบครัวบางคนมีครอบครัวมีลูกก็มาทำงานที่บ้านมันก็ สร้างความสุขให้กับให้กับตัวเขาเองนะครับนะ
ครับ
ซึ่งในการเป็นพี่เลี้ยงดูแลเนี่ยไม่ว่าจะภาคสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่แล้วก็สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองก็ลงไปดูแลไปเยี่ยมเยือนนะครับ ในช่วงภาวะโควิดที่ผ่านมานะครับก็จะมีปัญหาบ้างนะครับในการติดต่อสื่อสารปกติเนี่ยทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเนี่ย จะเชิญน้องๆเหล่านี้มาร่วมพบปะหารือเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแต่ว่า พอประชุมไม่ได้นะครับก็จะใช้วิธีทาง ทางซูมบ้างนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับซึ่งในหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนเนี่ยเราก็มีที่อยู่มีซูมสามารถคุยกันได้นะครับแล้วก็ ในปีที่ผ่านมาก็รู้สึกจะช่วงที่โควิดซาซาเราก็สามารถ เรียกมาประชุมแล้วก็พูดคุยกันได้เห็นหน้าเห็นตากันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จะช่วยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกลุ่มของเขานะครับ
คือเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งต่อให้มีโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่ได้หยุดเคลื่อนไหวให้จะไปดูแล แล้วก็ใช้วิธีการดูแลแบบซูมนี่แหละ
ถูกครับ
ถามกันบ้างว่าถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ถึงไหนขั้นตอนไหนเป็นยังไงบ้างประสบปัญหาอะไรบ้าง พูดคุยกันตลอด
ใช่ครับ
อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมก็เอาหน่วยงานนี้มาประกบ
ครับ
อยากจะรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ก็เอาปศุสัตว์มาประกบ
ครับ
ไม่ได้ทิ้งกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อยากจะรู้แล้วครับท่านที่สินค้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ นี่คือ นี่คือส่วนของ ยี่สิบเอ็ด สมาชิกที่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ครับ
ครับ อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็นกล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตก
ไม่ใช่กล้วยเบรกแตก อันนี้เป็นมันม่วงครับ เป็นข้าวเกรียบมันม่วง
<laughs> ข้าวเกรียบมันม่วงนะครับ
ครับ
อย่างตัวเนี้ย ก็เป็นเป็นเขาทำเองนะครับเขาทำเอง
ครับ
เฉพาะกล้วย เบรก ไอ้มันม่วงข้าวเกรียบมันม่วงเนี่ยนะครับเขาทำตรงเนี้ยนะครับในในในส่วนของผลิตภัณฑ์นี้อาจจะยังไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่มันเป็นการเริ่มต้นนะครับ
ข้าวเกรียบมันม่วง ครับ แต่ต่อยอดไปได้
ต่อยอดไปได้นะครับแล้วก็แบบเนี้ยเขาไปโพสต์ขายในใน
ครับ โซเชียล
ในโซเชียลเนี่ยขายได้ครับ
ได้ครับ
ขายได้ครับอันนี้ก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาเขา เขาทำวิธีการทำลงให้เขาดูว่าก่อนที่จะมาใส่กระปุกแบบเนี้ยมายังไงยังไงยังไงเนี่ยเขาเขาก็วิธีการทำนะครับคนเห็นเขาก็อยากซื้อนะครับ
อื ม ถนอมอาหารด้วย
ใช่ครับ
ใช้เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้เราจะกินตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องรอให้มันมีตลอดเวลา ไม่ต้องรอกินช่วงฤดูกาล อีกอย่างหนึ่งสะดวกสบายต่อการซื้อขาย โพสต์ทาง Facebook ซื้อกันได้เลย นี่คือไอเดียของ
ได้ครับ
ของกลุ่มวัยรุ่นลูกหลานของเรากล้วยเบรกแตกครับท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ กล้วยเบรกแตกก็จะลักษณะเดียวกันนะครับเขาเขาลงทุน ปลูกกล้วยปลูกกล้วยของเขาเองเนี่ยนะครับนะก็เขาจะอาจจะมีสระน้ำอยู่เดิมแล้วนะครับในฝั่งขอบสระเนี่ยเขาก็จะหาพืชหาไก่หาเนี่ยกล้วยนี่เป็นเป็นอาหารหลักของ
ครับ
หลายๆท่านนะครับเช้าขึ้นมากินกล้วยแต่ว่าถ้ามันเหลือจน ไม่สามารถขายเป็นกล้วยกล้วยสุกได้เนี่ยนะครับเขาก็เอามาแปรรูปนะครับแปรรูปในส่วนของการแปรรูปก็ลักษณะเดียวกันก็ขายทางออนไลน์ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ
ห่อหนึ่ง สามสิบห้า บาท ทานไม่หมดก็เป็นซิปล็อกตึ๊บ
ใช่
ทานต่อได้
ใช่ครับ
มื้อต่อต่อไปเป็นการนำความคิดสร้างสรรค์มา
ใช่ครับ นะครับ นะครับ
สามถุงร้อยคุณผู้ชมครับ อันนี้สามถุงร้อยนะครับ อันนี้กระปุกละ แปดสิบ บาทป่ะครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับแปดสิบบาท
แปดสิบบาทแถมกระปุกพร้อม เดี๋ยวสิพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้อาจจะงง เมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว เป็นปุ๋ยครับ ท่านสหกรณ์
เออ ครับ
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ทีมงานที่มาก่อนหน้านี้ ปุ๋ยนี้ครับ เป็นปุ๋ยที่ทำมาจากดองกระดองปู
กระดองปูครับ
ปูที่เราเอามันเอาอะไรไปทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็แปลได้หลายอย่างสมัยนี้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ พอกระดองเหลือก็ทำมาเป็นกระดองปู เอาไปใส่ดอกไม้ก็ได้ เป็นพืชผักสวนครัวก็ได้ แปดสิบบาท
ครับ
แปดสิบบาทอุดหนุนกันได้ อันนี้ครับ ใครที่ใช้ซุ้มใช้เสียงต้องร้องเพลง
ครับ
เสียงดีๆเสียงเพราะๆหรืออยากให้รู้สึกชุ่มคอก็มะนาวช่วงมะนาวเยอะๆก็มาทำใส่น้ำผึ้ง
ใช่ครับ
กระปุกละแปดสิบบาทไหมครับพี่ปูน
แปดสิบ
เอาหนึ่งร้อยหกสิบบาทขออภัยคุณผู้ชมครับเอาไหมหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งกระปุกนะครับซึ่งสนใจสั่งเป็นกระเช้าก็ได้
ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเป็นกระเช้าเป็นข้าวก็มีสั่งเป็นกระเช้าสวัสดีปีใหม่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ติดต่อกันได้
ใช่ครับ
นี่คือตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ครับแล้วในกลุ่มที่ที่เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตอนนี้ครับทางสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นประกบยังไงฮะ
ตอนนี้เราทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองเนี่ยมีกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเราก็เวลาเราออกไปพื้นที่ไปเยี่ยมสหกรณ์เนี่ยนะครับเราก็ผมก็ได้ให้มอบให้ไปลงไปเยี่ยมของเขาด้วย
อืม ครับ
นะครับไปเยี่ยมน้องๆที่เป็นกลุ่มอาชีพนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็ชักชวนนะครับในส่วนของใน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 ส่วนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายนะ
ครับ
บางคนส่วนใหญ่เขาจะทำเกษตรผสมผสานซึ่งทำอยู่แล้วแต่ว่าผลิต้ภัณฑ์ยังไม่ได้ออกมานะครับไอ้ตรงนั้นก็จะปลูกผักเลี้ยง
โอ ครับครับ เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวนะครับโดยเฉพาะผักเนี่ยผักสลัดผักอินทรีย์ที่เขาจะพัฒนาในในในเรื่องของการเพาะปลูกของเขาเนี่ยนะครับก็มีหลายอาชีพหลากหลายนะครับผักหวานป่าอะไรพวกนี้เขาก็ทำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ในส่วนของผักปลอดสาร
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้วครับ
นะครับที่ที่ที่ทำครับ
คือหมายความว่าอย่างยี่สิบเอ็ดที่เห็นอยู่อย่างในภาพตอนนี้ก็คือเป็นเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดที่เราไม่ได้หยิบมาให้เห็นเป็นการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ผสมผสานเลี้ยงผักปลูกผักแบบผสมผสานบางคนปลูกกล้วยบางคนปลูกพริกบางคนเลี้ยงวัวนี่คือในกลุ่มที่เอาไปดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรหรือว่าสมาชิกบางกลุ่มที่เลี้ยงวัวอยู่อยากจะได้ความรู้ก็มีหน่วยงานของปศุสัตว์ให้ความรู้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
การตลาดล่ะครับเรามีหน่วยงานไหนมาช่วยฮะ
การตลาดนี่พาณิชย์จังหวัดที่ที่เป็นหน่วยงานหลักที่ที่ช่วยนะครับไม่ว่าจะของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองก็จะถ้ามีงานนะครับมีงานในการมีอีเวนต์เราก็จะเอ่อเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ทางพาณิชย์เนี่ยจะจัดบ่อยนะครับจัดบ่อยเราก็เชิญชวนนะครับน้องๆที่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยเอามาออกบูธออกร้านกับพาณิชย์จังหวัดด้วย
ครับ เอามาโชว์เอามาขายให้คนรู้จัก
ใช่
เอ็น บี ที ก็เหมือนกันครับเอ็น
ใช่ครับ
บี ที ก็ช่วยแต่ตอนนี้
<laughs> ต้องขอบต้องขอบคุณทาง เอ็น บี ทีด้วยที่ช่วยประชาสัมพันธ์
เอ็นบีทีก็ช่วยครับ ทีวีอีสานรวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันก็ช่วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ก็เป็นการฝากซอยเหลือคุณผู้ชมที่อยากจะอุดหนุนอยากจะมาซื้ออยากจะเป็นของฝากของต้อนช่วงสวัสดีปีใหม่
นะครับ ครับ อ่า
เนี่ยครับปลอดภัยไร้สารพิษก็อุดหนุนกันได้ช่วยกันได้ในตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วยเวลาที่กระชั้นชิดมาแล้วครับท่านสหกรณ์ครับโครงการนี้ปิดรับสมัครแล้วหรือยังถ้าเกิดความสนใจมีกลุ่มวัยรุ่นที่รับชมอยู่ตอนนี้อยากจะมาหนุนตักแม่อยากกินอิ่มนอนอุ่นอยากมาอยู่บ้านสมัครได้ไหมครับตอนนี้
ก็ยังรับอยู่ครับเพราะว่าเรารับเข้ามาดูแลเนี่ยนะครับ
ครับ
ถึงแม้โครงการเราจะจบในปีหกห้านะครับปีหกห้าซึ่งปีหน้านี้จะจบแต่ว่าถ้า น้องๆที่ มีความสนใจที่อยากจะสมัครนะครับอยากจะเข้าร่วมโครงการก็ก็เข้ามาได้เลยนะครับโดยที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นเนี่ยพร้อมที่จะดูแลนะครับแล้วก็ในส่วนของ สหกรณ์ในพื้นที่นะครับที่ที่จะดูแลในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนในเรื่องของการตลาดที่สหกรณ์ในในพื้นที่ที่จะร่วมโครงการแล้วก็ ยินดีสนับสนุนโครงการนี้ให้ให้ให้น้องๆได้ได้ ได้มีการตลาดมีเงินทุนได้ได้ประสบผลสำเร็จในอนาคตต่อไปครับ
ก็ไม่ต้องต่อไปนี้ถ้าถ้าลงตัวแล้วก็อยู่บ้านนี่แหละทำอาชีพอยู่บ้านได้อยู่ใกล้ครอบครัวได้มีอาชีพที่มั่นคงได้จับเงินทุกวัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอยากสอบถามเพิ่มเติม Facebook ครับคุณผู้ชมครับผมก็เป็นแฟนคลับของเพิ่นครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับ
ช่วงนี้ครับ Social Distancing อย่าเพิ่มไปหาเพิ่นครับเข้าไปทั้ง Facebook ก็ได้ครับพิมพ์เข้าไปสอบถามสนใจผมอยู่ในอำเภอนี้ของขอนแก่นต้องขอนแก่นไหมครับท่าน
ทั่วไปก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าเราอยู่ในจังหวัดขอนแก่นก็ก็มาที่ขอนแก่นนี่แหละครับ
ครับอยู่ใน ยี่สิบหก อำเภอของขอนแก่นก็ทักถามไปเลยผมสนใจตรงนี้อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมบ่ต้องไปย่านครับขอให้มีความตั้งใจที่สิเฮ็ดมีแรงที่สิเฮ็ดมีพื้นที่เพิ่นมีหน่วยงานที่สิมารองรับหลายหน่วยงานมาก ก็จบรายการครับท่านมีข้อมูลจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ โครงการนี้นะครับถึงแม้จะ ปีตอนนี้ในขอนแก่นมีเป้าหมายอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแปดรายก็คิดว่า สมาชิกของ ของกลุ่มนี้นะครับในอนาคตนะครับเป็นความหวังของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่อยากจะ ได้ น้องๆเหล่านี้นะครับเข้ามาช่วยในการพัฒนา สหกรณ์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกนะครับว่า กรรมการของสหกรณ์ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้สูงเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะครับถ้าได้กลุ่มเหล่านี้นะครับเข้ามาเป็นกรรมการสหกรณ์เป็นผู้บริหารสหกรณ์ในอนาคตเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้สหกรณ์ภาคการเกษตรของเราเนี่ยนะครับ ได้ได้พัฒนานะครับซึ่ง ต้องยอมรับว่าคนกลุ่มนี้นะครับเขามีความรู้ความ ที่จะศึกษาหาความรู้เรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับก็ เป็นเรื่องที่ คิดว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์ ให้ความสนใจแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ ดีแล้วก็น่าสนับสนุนในอนาคตต่อๆไปคงจะไม่จบแค่ปีหกห้าฮะต่อต่อไปก็จะดูแลกันตลอดไปครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นไม่ได้มีแค่โครงการนี้โครงการเดียว
ใช่ครับ
หลายโครงการที่เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนอยู่เคียงข้างสมาชิกสหกรณ์ด้วย
ใช่ครับ
โอกาสหน้ามาอีกนะครับ
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ต้องทาบทามไว้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณท่านสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ท่านณัฐพลแป้นนอกครับที่มาให้ความรู้ในโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพเกษตรนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการทีวีอีสานร่วมใจกับไทยบ่ถิ่มกันแล้วครับ ผมท่านสหกรณ์จังหวัดและก็ทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานจากลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ